คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้แอดมินกับมาแชร์จะพาพี่น้อง FC ครับผมตามต่อ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมกับแม่หนองบัวลำภูเด้อครับผมครับแม่ก็จะให้ต่องวดเลยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ เข้าเต็มๆก็คือ 3003 ครับผมครับเลข 3 ตัวเกือบแตกได้อครับพี่น้อง 630 603นะพี่น้องเนาะครับผมครับ แต่ว่าเลขที่แม่บ่พลาดเลยก็คือเลขเด่น ครับผม แม่ก็ให้ มา 9328กับเข้าที่ 3ครับผมเลยก็เด่นบน 4 กับ 0กับเข้าที่0นะพี่น้องเนาะ ครับ 2 ตัวเน้นๆกับ30ครับผม งวดนี้แม่ก็เลยจะให้ต่องวดเลยเด้อครับพี่น้องให้พี่น้อง FC ไปพิจารณาเบิ่งกันตั้งแต่ต้นงวดเลยครับผม ครับเสียดายนะครับผม งวดที่ผ่านมาแอดมินก็มาเชียร์กับบ่ได้ตามโค้งสุดท้ายแม่ครับผมเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันกับแม่หนองบัวลำภูเด้อครับผมครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่หนองบัวลำภู ลูกหลานก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง FC จนได้โชคได้ลาภในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม เช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็น้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขแม่หนองบัวลำภูกันเลยครับนะครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่หนองบัวครับผม
จ้า
ครับแม่ โอ้เข่าเต็มๆเลยครับผม
จ้า
<laughs>
โอ้ยอันเบ้าเรียนเมีย
ครับ
ให้ผู้อื่นเพิ่นกับพญเนียงหน้าที่สุดท้ายมันก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
หนึ่ง อันความขาดความมั่นใจอยู่ที่เมียเห็นใจ FC อยู่ดิเจ้ามาเสีย
ครับแม่
เป็นอะไรสั่นจิ โอ้ยทั้งทีเลขเมียแม่เมียก็มั่นใจว่าศูนย์มาบุญเบิ่งข้อมูลได้เมียที่ติดหลายๆเมียว่าจะได้ทุนกับมา
ครับ
แต่ก็ยังอ่อนไหวเพราะว่า61ก็เจ้าดังกัน
<laughs> ครับผมเป็นลังเลดีครับผม
เนาะแม่นว่า
ครับ
แม่นความมั่นใจเขาเลยลดน้อยถอยลงเนี่ย
ครับ
โอ้ยก็ย้อนเมีย FC เพิ่นบ่ได้ตัวนี่เมียว่า
จับสามตัวให้แม่ก็ยัง เอาหกมาใส่อยู่ครับผม630ครับผม
บัดสุดท้ายเมียเลยว่าเลข0330สถิติมันเคยมานำกันคือ803 703 603นั่นละเมียว่าจังซี่นะ
แม่นอยู่ครับผม เลขเคยมานำกันแม่ก็บอกตลอดเลยครับผม
เมียบ่ได้เก่งดอกหลักร้อยแต่ว่าย้อนขึ้นไปเบิ่งข้างหลังหลุดเลขสู่ใดมันเคยมา
ครับ
มันก็มาอยู่ลำไปแล้วแต่มันอยู่คนละตำแหน่งซื่อๆเนาะ
แม่นครับผม
ข้อมูลเล็กๆน้อยๆ
อันโค้งสุดท้ายลูกบ่ได้ตามยากหลายแม่เลขเพื่อนแม่เพิ่นเข้าบ่ครับผม
เอา จ้ะ แม่นเลขเพื่อนเมียกันยังเข้าอีกอยู่เด้
โอ้ครับ
หลักหน่วย แถวบ้านเมียนี่ ก็อยู่ในกลุ่มของหมู่นั่นล่ะ
ครับ
ถ้าเจ้าก็สิล้อเลขเมียว่ามาตัวใดกันเมียบ้านก็ไปจับใจมันค่อนข้างได้หลายงวดแล้วเด้
ครับผม
ไปจับใจหันก็เจ้าก็สิได้ไปกี่เมียมา30แม่นบ่
ครับ
เมียลงให้เก้ามาเชียร์30แต่เลขเพื่อนมามันมา3เมียเลยว่า โอ้ยจะได้แค่03แล้วเมียก็เลยใส่03เลยนะ
ครับผม เขาเต็มๆเลยครับ
เอาไม่เนาะ FC ไอ้ขอตัวหลายๆเมียอัน พ่อเมียก็เลี้ยงโตนอยู่ผู้นึง เสียเงินน้องเมียน้องบัวเงินเป็นเสียนแล้ว
<laughs> อ๋องวดนี้เข้าอยู่เด้อครับผม
เมียก็เลี้ยงโตนซาดเนาะมันสนุก
ครับ
เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
เอาแม่
เอาไม่คอยเบิ่งไม่เด้อ
บัดนี้ก็ ครับ
FC เอ้ยเมียก็บ่รู้จักคือกัน เอาเลขตั้งหลักน้องเก่ามันเชื่อ
ครับผม
9032
9032
ไอเลขที่แม่นั่น6กับ2
เด่น บนบ่แม่
เลขเรียกเมียนั่น6กับ2
6กับ2
บาดนี้เมียก็ยังเว้าคำเดิมว่า จังได้2กับมา เมียให้2ตัวเดียวเลยบนนี่
คือจังงวดบ่หัน 0ครับผม
จะได้2กับมา เพราะว่า2มา3ตัวหมุนครั้งสุดท้ายมันก็ยังมี2แม่นบ่
ครับผม
เลขที่มันลดว่ามีผู้ใดบอกในตำแหน่งที่มาคือเมียดอกนา
<laughs>
ตำแหน่งหนึ่งนั่นที่มันลนไปเมียว่า1กับ0เห็นบ่
ครับผม
มันก็เข้า0งวดนี้มันการมา1กับ2คือเก่าเมีย
ครับเลขสามเหลี่ยมบ่แม่
เลขสามเหลี่ยมกับมา1 2 3คือเก่า
เลขสามเหลี่ยม1 2 3ก็ติด2อีกคือเก่า
แม่น มันบ่อยู่แต่ซ้ำนั่นเด้
ครับ
ข้อมูลจุดอื่นเมียยังมี2อีกเด้
โอ้2
เมียเลยว่า2จังได้ก็มา
ครับผมสองหมู่มันนี่สิเป็นหยังน้อแม่บัดนี้
ปุ่น มันก็ค่อนข้างมันก็โดนๆจะลงลางเทียหนึ่งดอกเมียก็ว่ามันปุ่นอย่างเดียวพุ่นละเนาะ
ครับผม
เอาเมียจับให้ล่องเบิ่งเด้อ
ครับ
เมียจับให้52 72 02
52 72 02เลขมานำกันดูๆครับผม
เมีย ให้เท่านี้ล่ะแต่ว่าเมียขอเน้นตัวเดียวคือ52
ครับ
52นี่เมียให้เลข3ตัวเบิ่งเนาะ
ครับผม
เมียให้852
เล
952
ขขยันมากบ่แม่
เท่านี้แหละกันไปหา02ก็เอาใส่702คือเก่าน่ะ
952 702
เนี่ย
เลขขยันมากครับผม
เอาเลขขยัน ไอ้852มันก็ขยันเด้มันเคยออก852 258จังซี่นะ
แม่ครับผม285 258เนี่ยนะเป็นแม่เนาะ
จ้ะ มันเคยมานำกันจังซั่นนะ
ครับ752กับเคยมีอยู่คือกัน
จ้ะ
โอ้เก้า
มันสิมาจังซั่น 852 258 วนเวียนกันอยู่หั่นนะ
แม่ให้เก้าเนาะ ครับผม
มันสิวนเวียนอยู่จังซั่นนะ
852 ครับ
เมียว่า
บัดนี้ก็ เลขล่างนี่ได้จับไว้บ่ครับผม
ไอ้เว้าเรื่องเลขล่างคัน FC บ่ว่าเมียเนาะ
ครับ
เมียมีข้อมูลบนล่างเด้
อืม
แม่บอกพ่อใหญ่เนียงอยู่ เมียบอกพ่อใหญ่เนียงอยู่อันว่า เอา3บวก3เลขหลักของพี่เนี่ยเอา3ตัว เอาเลข3ตัวหมุนครั้งสุดท้ายนั่น
ครับ
เลข3ตัวหมุนครั้งสุดท้ายแล้วก็เอาหลักหน่วยกับหลักสิบมาตั้งเอาหลักหน่วยตั้งเป็นเลขบนหลักสิบตั้งเป็นเลขล่าง งวดก่อนเมียบอกว่ายังนี่เขาเบิด
อืม
ได้ตามสเต็ปของมันเลยนี่คือเอาไปหากินเลยบ่ต้องไปลอกไว้มาเลขบนข้างล่างนั่นไง
ครับ
ต้องเอาตั้งเบิ่งอันงวดก่อนนั่นมันมา210ก็0ตั้ง0ตั้งไว้0บวก3ได้3ก็ใส่3 3บวก3ได้6ก็ใส่6 6 บวก3ก็ได้9
ครับผม
9บวก3ก็ได้2เลขบนที่มาคือ0 0 3 6 9 2งวดก่อน
อืม
เห็นบ่มันก็เข้า0เห็นบ่
ครับผม
เลขล่างล่ะเอา1ตั้ง1บวก3ได้4ก็ใส่4 4บวก3ได้7ก็ใส่7 7บวก3ได้10ก็ใส่0 0บวก3ก็ได้3เลขล่างที่สิมานี่ก็คือ1 4 7 0 3เข้า7เห็นบ่
ครับผม
แม่นนี่คือข้อมูล บนล่าง ค่อนข้างใส่ได้ 80% 90% เด้
งวดนี้ก็คือตัวที่แม่
งวดนี้
ครับผม
4 3 2 2ตั้งเป็นเลขบน2 บวก3ได้5
ครับ
5บวก3ได้8 8บวก3ได้11ใส่1 1บวก3ได้4เลขบนที่สิมาคือ2 5 8 1 4
2581
นี่แหละคือข้อมูลบน
ครับ
ตอนนี้เลขล่างนี่เอา3มาตั้ง3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก3ได้2 2บวก3ได้5เลขที่สิมาก็คือ3 6 9 2 5เลขล่าง มี7 บอกว่านี่
3692
คัน7มากก็คือไม่จับ2เมื่อหันด้วยกันเนี่ยบอกไปยี่เนี่ย อันหาว่ามีอยู่ในหันคันเจ้าสีว่าอยากได้เจ้ามาจับนี่ข้างล่าง เมียบอกว่า7 5ก็มีเด้อพะเงี้ยยังพุ่นละเมียบอก
ครับ อันแม่นเล
เมียบอกอันนี้คือกันให้ FC ไปเบิ่ง
ขล่างก็มีห้าตัวพุ่นล่ะแม่
นี่เลขล่างก็หาตัวเลขบนก็หาตัวคือกัน
2581หยังก็ครับผม
เลขบน25814
14ครับผม
แม่นนี่คือบนข้อมูลบนล่างมา3 6 9 2 5แสดงว่าหาไปทั้งบนทั้งล่าง7ว่ามีในหนีเด้
ครับผม
แต่ถ้ามาต้องเอามาเจียบจับในเลขมูนี่ คือเมียว่า2มาบนเมียให้จับ2ไว้ เมียก็ยืนยันอยู่กับ2เท่านั้นว่าเรียงล่างคันผู้ใดมากว่าล่างให้เอามาจับในหันเลยคือ 6 9 2 3ก็มีนั่นนะ
ครับผม แต่ว่ามันในกลุ่มนี่หาตัวมันวิ่นกันบ่ครับมันวิ่นกันบ่แม่
วิ่
โอ้วิ่น
นบนลงมาใต้ใต้ขึ้นบนล่ะ
วิ่นอยู่ในบน
งวดฟาดกันไปมันจะลงมา83นี่
บ่แม่วิ่นในบน วิ่นอยู่ในแถวเดียวกันมีบ่ครับผม
วิ่นแล้วนั่นเสียเขาวัด3ตัวหลังเลย
อ๋อที่แม่จับให้285 825ครับผม
แล้วเสียเขาวัด3ตัวเลย
เอาลองเบิ่งเนาะแม่เนาะ
มันก็ว่าได้ผู้ใดบอกกันที่เมียว่าเลขหาตัวมันก็ยังใส่ได้อยู่เด้
ครับ
หาตัวที่ว่า บนนั่นเอา3มาตั้งไปสิ้นสุดจุดกลางที่เจ็ดนั่นเนี้ย
อ๋อ
เมียอยากให้ข้อมูลมาเลข3ตัว5ตัวนั่น
ครับผม
สองเมียว่ามีในหันเอาไปวิ่งในหันเลยในหาตัวนั่นสองจับ3บ่ได้จับ4บ่ได้จับ6บ่ได้ จับได้แต่7กับ5เนี่ยง่ายคืออย่างนี้เอาล่างเบิ่งเด้อไปทั้งบนทั้งล่างเลขหาตัวนั่น
อืม ครับผม
แม่นเอาไปขึ้นเบิ่งข้างหลังรถว่าเสียแม่
ครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
จ้ะ จ้าเอาสรุปไปตั้งนี้นะเอามาเชีย
เอาแม่ ครับแม่ จังใดโค้งสุดท้ายลูกก็สิมาตามอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผมกับเลขเพื่อนแม่กับแม่มี
จ้าจ้า จ้าจ้า
ที่เด็ดใดก็เดี๋ยวก็รอรับชมในโค้งสุดท้ายนะแม่เนาะครับผม
จ้าจ้าจ้า
ท้ายคลิปนี้ลูกก็ขออวยพรให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อครับผมครับผม
จ้าจ้า
แล้วก็ขอบคุณแม่ครับผมที่ให้แนวทางกับลูกกับหลาน ครับสวัสดีครับเอาพี่น้องครับผมกะได้มาแล้วเด้อครับผมสำหรับเลขแม่หนองบัวลำภูปล่อยต่องวดเนาะพี่น้องเนาะครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับผมเพราะว่า
จ้า
แม่กับมีที่เด็ด อยู่หลายๆสูตรเด้อครับผมครับผมถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันกับเก่ามาเชียร์ในงวดวันที่1ตุลาคม65สุขูสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ